สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า FC ทาง YouTube และ Facebook นะครับ แล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะครับนะ นี่นะครับ กับ ช่วงเย็นวันที่ 24 ตุลาคมนะครับ 2568 นะครับ ก็เข้ามาใหม่หนึ่งคัน แล้วก็ติดมัดจำกับ FC นะครับ ที่ ต้องขอบคุณที่ทางกทมมากๆนะครับ ผมที่ไว้วางใจทางอู่เรานะครับ ก็โอนตังมามัดจำแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สั่งเก็บงานนะครับ เป็นภาพประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจัดการให้เนียนๆพี่นะครับ นี่ ตอนนี้ก็ผมลงจากเขาน้ำหนาวมาแล้วนะครับ ดันเขามายาวๆ ตอนนี้ก็ 499 กิโลนะครับ ความร้อนปกติ นะครับ ความเร็วก็อันนี้เข็มไมล์จะ อ่อนหน่อยนะครับ ดูวัดจาก GPS แล้วถ้าวิ่ง100ก็อยู่ประมาณ 90 นะครับนี่ ความเร็วก็วิ่งอยู่ประมาณ 90 100 สบายๆนะครับ รถก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับคันนี้รถ เอามาจากจังหวัดลำปางนะครับอำเภอแม่ทะนะครับ นี่ ก็ดันยาวๆมาเลย ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวไปรีวิวรอบคันให้พี่แกดูนะครับ ว่ารถสภาพเป็นยังไงนะครับ วิ่งความร้อนประมาณนี้ความเร็วประมาณนี้นะครับ เครื่องมีไอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไป ชมกันนะครับนี่ตอนนี้ก็ดันยาวๆนะครับนี่ปล่อยมือครับนะครับชิวๆนะครับ อันนี้ก็ถ้าเค้นๆหน่อยก็น่าจะได้อยู่ประมาณ110อยู่นะครับ นี่ก็จะขึ้น120แล้วนะครับ ถ้าตามเรือนไมล์นะครับ นี่ อันนี้พอวิ่งตามก็ได้อยู่100 110อยู่ ถ้าวิ่งประมาณ120เรือนไมล์คันนี้นะครับ นี่ เครื่องดีเลยคันนี้นะครับ เครื่องดีคัสซี เนียนๆเลยนะครับดำดีอยู่นะครับ นี่ภายในนะครับ มีแอร์พร้อมนะครับคันนี้มีแอร์พร้อมนะครับ ภาษี69นะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ นี่ ดันยาวๆเลยนะครับ ขึ้นเขาก็ไม่มีปัญหานะครับ ขึ้นดันเขาลำปางเขาแพร่นี่ก็เกียร์4เกียร์5ไหวอยู่นะครับ แต่ว่าเขาน้ำหนาวก็ลงมาเกียร์3บ้างนะครับ มันชันมากนะครับนี่ อันนี้ก็ระบบเครื่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถือว่าโอเคดีอยู่นะครับ ดันเขายาวๆมานะครับ นี่ ก็อยู่ประมาณ300กิโลนะครับ ถึงบ้านผมนะครับจาก GPS 200กิโลเกือบ300โลนะครับ GPS จากลำปางมาก็700นิดๆนะครับ700นิดๆก็ดันไปยาวๆคืนนี้นะครับ ถ้าไม่มีไปเอารถต่อนะครับ นี่กำลังจะเข้าอำเภอชุมแพนะครับ ไหลๆนี่มีขึ้น103นะ เครื่องโอเคมากนะครับคันนี้ ผมตี 90% เลยนะครับ 90 95 เลยเกือบ100เลยนะครับ ระบบไฟออกหมดทุกจุดนะครับ อันนี้ก็ไปเก็บสีเก็บ คอกนะครับ เก็บสีใส่คอกปูพื้นนะครับ เก็บรายละเอียดอีกหน่อยนะครับ ก็พร้อมส่งลูกค้านะครับ ตอนนี้ก็4ล้อ88 2คันนะครับ หัวปี๊บหัวการ์ตูนก็ติดมัดจำลูกค้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ 120 นะครับ NPR 120 แรง 4 เมตร 30 แล้วก็ตัว 5 เมตรผมขายตามสภาพนะครับ 145,000 บาทนะครับ คัสซีสวยรับประกันเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวคลิปหน้านะครับ ไป เดี๋ยวเราตัดไปรีวิวรอบคันดูนะครับ มานะครับ ก็ถึงปั๊มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพามารีวิวรอบคันนะครับ ให้กับ ลูกค้าดูนะครับ ว่าก่อนเก็บงานเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็หลังเก็บงานเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ ตอนนี้ก็เป็นรถบรรทุก4ล้อนะครับ NKR 88 แรงเป็นตัวห้างแท้ปี 40 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวห้างแท้เลยปี 40 นะครับพวงมาลัยธรรมดานะครับ ระบบแอร์มีนะครับ เดี๋ยวจัดการไล่ให้นะครับ ตอนเมื่อเช้านี่อากาศมันเย็นมันแอร์มันทำงานแล้วก็มันเย็นอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะสู้แดดไหวไหมนะครับ เดี๋ยวก็ ไล่เช็คแล้วก็เดี๋ยวแว็กน้ำยาให้นะครับ ป้ายเป็นป้ายเล็กนะครับผมนี่ ป้ายเล็กแล้วนะครับ เดี๋ยวจัดการปูพื้นกระบะให้นะครับ อันนี้มีพื้นกระบะมีรอยบุบๆหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไม้แล้วก็ปูพื้นเหล็กทับให้นะครับ สีแผงข้างอย่างนี้ ลอกออกแล้วก็พ่นสีใหม่นะครับ แล้วก็ทำกันมอไซค์ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ คัสซีนี่ประมาณนี้เลยนะครับดำมากนะครับคัสซี ไม่ต้องพ่นเลยนะครับขัดสนิมออกนิดหน่อยแล้วก็พ่นสารเข้าไปก็พอนะครับ ไม่ต้องลอกสีเดิมออกนะครับ นี่คัสซียังสวยอยู่เลยนะครับ นี่พวกลูกยางหูแหนบอะไรเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ หัวนะครับ ก็มีรอยเก็บงานมาบ้างนิดหน่อยนะครับ นี่สำหรับตัวหัวนะครับ ก็ประมาณนี้พวกนี้ลอกออกแล้วก็โป๊ใหม่นะครับ ลอกออกลองสีใหม่แล้วก็โป๊ใหม่เก็บงานใหม่หมดเลยนะครับ ด้านหน้าก็มีรอยบุบนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ภาษีหมด18 สิงหานะครับ69ปีหน้าเลยนะครับสำหรับตัวภาษีนะครับ ภายในนะครับ อันนี้ นี่ซัดมา120 110 120ได้อยู่นะครับเรือนไม้อ่อนหน่อยนะครับ ก็หน้าไม้รถจริงๆก็อยู่ประมาณ100 110ประมาณนี้นะครับ ความร้อนก็อยู่ประมาณนี้นะครับ วิ่งมา507กิโลนะครับ507กิโลเบรกมือใช้งานปกตินะครับนี่ แผ่นเพจนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีรอยสนิมบ้างพวกนี้เดี๋ยวจัดการลอกแล้วก็ เก็บใหม่หมดเลยนะครับสำหรับ ตัวหัวรถคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจัดการให้เนียนๆพร้อมกันเลยนะครับ ทั้งหัวปิ๊บหัวการ์ตูนนะครับ ลูกค้าก็เป็น FC จากทาง YouTube นะครับ ทั้งสองท่านนะครับ ท่านแรกก็88แรงนะครับ ที่อยู่บ้านนะครับ ก็รื้อเครื่องออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจัดการฟิตเครื่องให้นะครับฟิตเครื่องแล้วก็เดี๋ยวยกกระบะใส่แล้วก็ปูพื้นเหล็กครับทำออกมาสไตล์เดียวกันหมดนะครับ ก็คล้ายๆกันกับคันนี้เลยนะครับ อันนี้ภายในอุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไม่สวยนะครับ เดี๋ยวจะการเปลี่ยนให้ใหม่นี่เล่มเอกสารชุดโอนก็พร้อมนะครับ ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวมาดูเครื่องกันหน่อย เครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่หัวก็ยกมือเดียวได้อยู่นะครับ นี่ พวกความกันความร้อนนะครับ ก็อยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ขาดตรงนี้นะครับนี่กันความร้อนนะครับ เครื่องดูได้เลยนะครับนี่ ยิงมาร้อนๆนะครับ ลงเขาน้ำหนาวมาด้วยนะครับ นี่ ไม่อายไม่ดันเลยนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับ นี่เดิมๆเนียนๆเลยกาวเครื่องยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ ซีลคอหน้า นะครับยางก็โอเคดีอยู่นะครับยางสี่เส้นยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับสำหรับตัวยางนะครับ หลังหัวใต้หัวประมาณนี้เลยนะครับ คันนี้จบไม่ถึง200,000นะครับคันนี้จบไม่ถึง200,000นะครับใครที่หารถไว้ใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้ทางอู่เราก็มีให้เลือกชมอยู่นะครับ จะเป็น NPR 120 แรงนะครับ4เมตร30นะครับกำลังเก็บงานนะครับ ตอนนี้เก็บสีหัวเสร็จแล้วนะครับ เหลือเก็บสีคัสซีนะครับ กระบะก็มีแล้วนะครับ ใครที่หารถไว้ใช้งานราคา 200,000 ต้นๆนะครับหรือแสนปลายๆนะครับ ทางอู่เราก็พอมีอยู่นะครับ สำหรับ NPR 115 แรงนะเอ้ย120 แรงนะครับ ก็จะมีทั้งตัว4เมตร30 ที่เป็นรถปั้น แล้วก็ตัว 5 เมตรนะครับ ที่เป็นรถตามสภาพนะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0957706164 นะครับ อันนี้จบไปไม่ถึง 200,000 นะครับนี่ตามรูปนี้เลยนะครับ ไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ